สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Crown RS-41 ทะเบียนแจ้งจอดนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองห้าศูนย์เก้า นะครับ รูปทรงใหญ่ดีนะครับ ถือว่าในสายรถญี่ปุ่นไซส์นี้คือใหญ่เลยนะครับ เก่ากลางแต่ยังวิ่งได้นะครับ เห็นสภาพนี้แอร์หนาวนะครับ พวงมาลัย power ด้วยนะครับ รูปทรงยังดีนะครับ เหล็กหนามาก แข็งโป๊กเลยครับรุ่นนี้ รถยังยืนคันประมาณนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวถังนะครับ กระจกมองหลังเดิมนะครับ แต่เลนส์ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มาดูด้านในนะครับ คอนโซลเดิมนะครับ พวงมาลัยโตโยต้าแต่ไม่ใช่ของเดิมคราวนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องเป็นดีเซลนะครับ สอง แอล นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ เบาะหลังนะฮะ เบาะหน้าเปลี่ยนใหม่นั่งสบายไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝาท้ายครับ สีก็จะมีร่อนแบบนี้นะครับ แต่เหล็กหนามากนะครับ รุ่นนี้ ด้านในนะครับ พื้นข้างล่างยังสวยอยู่นะครับ รุ่นนี้เติมน้ำมันตรงด้านท้ายนี่นะครับ ตรงป้ายทะเบียนนี้นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันครับ เครื่อง สอง แอล นะครับ แอร์เย็นหนาวเลยนะครับ เห็นอย่างนี้พวงมาลัย power ด้วยครับ ขาดแค่กระจกไฟฟ้ากับเซ็นทรัลล็อกอะครับ ก็จะได้เป็นออปชั่นเหมือนรถปัจจุบัน วิทยุเดิมนะครับ เดิมยุคนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่เดิมติดรถหรอกครับ เป็นรถสเตอร์ รถสตาร์ แอร์เย็นนะครับ มีไฟติดนะครับ วิทยุแต่ว่าไม่ดังนะครับ ไปต่อไปไล่ดูนะครับ อ่า เก๊ะตัวนี้สวยเลยครับ เหล็กหนาๆเลยครับ กระจกมองหลังแบบนี้เลยครับ พวงมาลัย power ครับ เลี้ยวมือเดียวสบายครับ ช่วงล่างยังดีนะครับ ทางภูเขาแบบนี้ รูดได้เลยครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ แต่ไม่ดังนะครับ ไปไล่ดูระบบไฟติดดีนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายติดดีนะครับ ท่อลั่นเลยครับ จะให้ดีไปทำท่อหน่อยนะครับ แต่ขับได้ครับ คันนี้ผมขับทดสอบมาจาก กาญจนบุรีครับ ผมขับมาร่วมๆสามร้อยโล รถปี สองห้าศูนย์เก้า นะครับ เล่มเอกสารมีนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ ทำความเร็วได้ดีครับ วิ่งเป็นร้อยได้สบายๆ รถมีห้าเกียร์นะครับ เสียงท่ออาจจะรำคาญหูหน่อยนะครับ ถ้าชอบลั่นๆก็ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าชอบเงียบๆก็ไปทำเอานะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Toyota Crown RS-41 คันนี้ สวัสดีครับ